ดูแล้วก็รู้ว่าเป็นลูกระเบิด พอรู้ว่าเป็นลูกระเบิดปุ๊บระหว่างที่มีการรื้อถอนเพราะว่ากลัวมันจะระเบิดเขาก็จะมีอุปกรณ์ที่ไป
ค่ะ
กระทบกับถังระเบิดนะคะมันก็จะดังก้องแก้งก้องแก้ง
อ๋อค่ะ
ชาวบ้านเขามีแนวความคิดนำเอาไปหลอมเป็นระฆังค่ะ แล้วก็ระหว่างที่เอาไปถวายวัดก็จะมีขบวนฟ้อนรำ
อ๋อ อืม
ก็เลยเป็นที่มาของคนแพร่แห่ระเบิดค่ะ
อ๋อค่ะ
ถัดจากนั้นมาค่ะในหลวงรัชกาลที่ 5 ก็กลัวว่าฝรั่งกับญี่ปุ่นหรือว่ากับอังกฤษเนี่ย
ชุดดึงมือหน่อย
จะ ยึดเอาล้านนาเป็นเมืองขึ้น
ช่วงนั้นอาณานิคม
ท่านก็เลยใช่ค่ะ
โอเคพ่อพ่อ
2442 ส่งคนจากกรุงเทพทั้งหมด 32 คนมาปกครองเมืองแพร่ร่วมกับเจ้าเมืองแพร่
เป็นลูกหลานท่านไหมคะเป็นเชื้อวงท่านใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะส่วนหนึ่งเป็นข้าราชการด้วยค่ะ
อ๋อค่ะ
โดยเฉพาะข้าหลวงคนแรกที่มาอยู่ที่แพร่ก็จะถูกตัดแขนขาดทั้งสองข้างแล้วก็ลำตัวขาดครึ่งท่อนก็จะเป็นฝีมือของธิดาท่านที่อยู่เบื้องหลัง โดยกลุ่มกบฏก็คือพวกงิ้วนั่นเองค่ะ
อืม
งิ้วจะเป็นแรงงานพม่าที่เข้ามาทำไม้ค่ะที่เราเห็นรูป การค้าไม้อยู่ในห้องพิพิธภัณฑ์นะคะ
เงี้ยวคือพม่า
ค่ะงิ้วคือพม่าประกอบกับคนแพร่ส่วนหนึ่งก็ไม่พอใจด้วย เพราะว่าคนจากส่วนกลางตอนที่มาอยู่แพร่ค่ะก็จะมากดขี่ข่มเหงขูดรีดภาษีจากข้าวต้องส่งให้ครอบครัวท่านเดือนละ1
อืม
ขนาน
อืม
พอข้าราชการจากส่วนกลางมาต้องเพิ่มเป็นเดือนละ2 ขนาน
อืม
รองเท้าก็จะไม่มีจะใส่อยู่แล้วเสื้อผ้าก็ไม่มีจะใส่อยู่แล้วถือว่ายากจนข้นแค้นมากทำให้รวมตัวกันเพื่อที่จะขับไล่คนที่มาจากสยามออกไป
อืม แล้วช่วงนั้นน่ะที่ว่าท่านเจ้าหลวงที่เนี่ยที่สนิทกับทางรัชกาลที่ห้า
กรุงเทพ
ท่านยังอยู่หรือว่าท่านสิ้นแล้ว
ยังอยู่ค่ะแต่ว่าตอนนั้นท่านจะถูกส่งไปเรียนหนังสืออยู่ที่กรุงเทพเรียนกอไก่ถึงฮอนกฮูก
เหรอคะ อ๋อ
เพราะตอนนั้นพวกนกจะไม่สามารถพูดภาษาอย่างพวกท่านได้นะคะเขาก็จะอู้กับเมืองกันที่นกอู้เนี่ยจะ
อ๋ออืม
ตัวหนังสือก็จะเป็นอีกตัวหนึ่ง
ระหว่างนั้นน่ะเจ้าเวียงชื่นเนี่ย
อยู่ที่นี่
ก็ อยู่ที่นี่ใช่ไหมคะ
อยู่ที่นี่
เจ้าที่ว่าสนิทกับคือใกล้ชิดกับทางรัชกาลที่ห้านั่นน่ะคือพ่อของเจ้าเวียงชื่นใช่ไหมคะ
ก็คือพ่อกับแม่ค่ะแล้วก็เป็นบางครั้ง
อ๋อกับเจ้าบัวไหลกับ
ค่ะใช่ค่ะบางครั้งเจ้าวินชื่นก็จะได้เสด็จตามไปที่กรุงเทพด้วยเพราะว่าเคยถูกเรียกเข้าไปเข้าเฝ้าแล้วก็จะเอาเป็นชายา
เจ้าพ่อ อ๋อแล้วไม่ยอม
แต่เจ้าเวียงชื่นท่านไม่เอาค่ะท่านก็คือหยิ่งทะนง
อ่า
ตัวของตัวเองก็คือมีบ้านเมืองเป็นของตัวเองในประมาณแบบนี้ประกอบกับชายาหรือว่า ภรรยาของรัชกาลที่5มีเยอะมากค่ะก็กลัวว่าเข้าไปแล้วจะถูกเหยียบย่ำดูถูกศักดิ์ศรีอะไรประมาณแบบนี้ค่ะหลังจากนั้นปุ๊บนะคะสมัยอดีตเงี้ยวจะไม่ฆ่าคนแพร่โดยเขาจะมีวิธีการตรวจสอบว่าคนไหนเป็นคนแพร่หรือไม่ใช่คนแพร่
เยอะอืม ค่ะ
ความจริงแล้วบริเวณลานด้านหน้าที่รถจอดอยู่เนี่ยค่ะ
ค่ะ
มันจะเป็นลานดินแบบโล่งๆเลยมันเป็นลานประหารชีวิตเป็นลานใหญ่เลยนะคะโทษประหารชีวิตตัดหัวเสร็จเขาก็จะเอาไปเสียบที่ประตูมาร
ถือแป๊บนึง ถือ
ก็คือเส้นที่จะไปอำเภอลองอะค่ะ
อืม อ๋อ
ค่ะแต่ด้านหลังคุ้มบริเวณที่เราเห็นเป็นกำแพงโบราณแล้วมันก็จะมีพื้นที่โล่งๆอะค่ะท่าน
ค่ะ ค่ะ
สมัยอดีตเป็นลานประหารเล็กๆเพราะมันจะมีมะพร้าวแห้งกองใหญ่กองอยู่ตอนที่มีเหตุการณ์กบฏงิ้วเกิดขึ้นถ้าพวกงิ้วไม่แน่ใจว่าคนไหนเป็นคนแพร่นำทีมโดยพกาหม่องกับสลาโปชัยซึ่งเป็นหัวหน้ากบฏงิ้วพกาหม่องฟันไม่เข้าแทงไม่เข้าเพราะมีฉายา
อ๋อ อืม อืม
สลาโปชัยสามารถหายตัวได้
อ๋อ
แต่ทั้งสองคนนี้นะคะ ถ้าสมมุติว่า ได้เข้ามาในคุ้มหลังนี้แล้ว คุ้มหลังนี้จะมีประตูที่เป็นหัวใจหลักเลย หรือว่าประตูแต่ละบานเขาจะมีแผ่นเหล็กไว้แผ่นเหล็กอันนั้นจะมีการลงคาถาอาคม
อ๋อ
ถ้าคนไหนมีเวทมนต์หรือมีคาถาอยู่ข้างนอกแบบเนี้ยสำแดงฤทธิ์ได้ แต่ถ้าคุณเข้าไปเป็นแขกในคุ้มแล้ว
อ๋อ อ๋อ
ไม่สามารถทำอะไรคนภายในบ้านได้
อ๋อ
เพื่อป้องกันความปลอดภัยของท่าน
ค่ะ
สลาโปชัยกับพกาหมอกก็จะเป็นผู้สอบถามว่าเป็นคนแปลกว่านี้
อ๋อ
ครับผมเป็นคนแปลถ้าเป็นคนแปลแต่นับมะเป้าให้ฟังกำหนึ่ง ก็จะไปอยู่ตรงบริเวณหน้ามะพร้าวกองใหญ่เลยใช่ไหมคะ
อ๋อ
ถ้าเป็นคนแปลนับมะเป้าก็จะก้มนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ก็คือแป๊บเดียวค่ะ1 ถึง
ค่ะ ค่ะ
10 สำเนียงห้วนๆสั้นๆ
ค่ะ
ก็ถือว่านกรอดตายเพราะนกเป็นคนแพร่
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นคนเชียงใหม่ก็นึ่งมะเป้าค่ะมีแววตายตั้งแต่ลูกแรกแล้วนะคะ
อ๋อ อ๋อ
พอสองมะเป้าปุ๊บก็จะโดนมีดแทงที่ข้างหลัง
อ๋อ
สมัยอดีตจะเป็นเจ้าดารารัศมีที่ถูกส่งไปเป็นเครื่องบรรณาการที่กรุงเทพ เขากลัวว่าคนเชียงใหม่จะเข้ามาเป็นไส้ศึกที่แพร่
ใช่
แต่ถ้าเป็นคนจากกรุงเทพนะคะเงี้ยวจะแล่เนื้อเสร็จแล้วเอาเกลือทาค่ะ หลังจากนั้นก็จะทรมานสารพัดวิธีเลย
คือเงี้ยวเนี่ยเป็นอยู่ในใต้อำนาจ ของเจ้าหลวงที่นี่เหรอคะ
ไม่ใช่เฉพาะแค่เงี้ยวคนแพร่
เงี้ยว
ถามนิดนะคะคือเจ้าเมือง
ด้วยค่ะ
อ๋อ
แพร่จะไม่ยอมสู้กับสยามใช่ไหม
ไม่ใช่เจ้าเมืองค่ะธิดาของท่านค่ะ
ธิดาเฉพาะธิดา
เหตุการณ์ในครั้งนี้ท่านเจ้าหลวงจะไม่ทราบ
เอา ทำไมท่านถึงได้ฆ่าตัวตาย
ธิดาของท่านก็คือหลังจากที่มี เหตุการณ์ฆ่าคนที่มาจากกรุงเทพตายทั้งหมด 29 ศพ จะเป็นฝรั่งค่ะท่านอย่างที่นุกบอกไหใบเล็กใบนั้นนะคะ
อืม
นอกจากจะเป็นไหไข่แล้วก็จะเป็นไหสำหรับทำแหนมคนด้วยทำแหนมเด็กนะคะเพราะเนื้อเด็กมันจะไม่เหนียว ก็จะไปตำพริกตำหอมใส่แล้วก็เอาไปกลับให้ฝรั่งกิน
อืม อืม อืม
นายฝรั่งซึ่งหลังจากที่ไปทำไม้มาเสร็จ ก็จะมานั่งกินเหล้ากินไวน์แล้วก็มีการเล่นไพ่เหมือนปัจจุบันเลยและที่สำคัญผู้หญิงแบบว่าค่ะก็จะมีตั้งแต่อดีตเลย
อืม
แล้วก็กินแหนมไปด้วยกินไปกินมาไปเจอนิ้วก้อยเด็กที่ลาบไม่ละเอียด
อ๋อ อ๋อ อืม
ทำให้ฝรั่งเห็นว่าโอ้ป่าเถื่อนมากเลย จะเป็นมิสเตอร์สมิธหรือว่าหมอศาสนาที่เข้ามาเผยแพร่ศาสนาคริสต์เสี่ยงเดินทางจากแพร่ไปลำปาง
ค่ะ
เพื่อที่จะขอให้ลำปางส่งโทรเลขไปที่กรุงเทพเพราะตอนที่เงี้ยวมาปล้นที่เมืองแพร่โทรเลขกับไปรษณีย์จะถูกยึดแล้วก็ถูกทำลายหมดเลย เพื่อที่จะไม่ให้ติดต่อสื่อสารคนข้างนอก
อ๋อ ค่ะ
หลังจากนั้นข้อความก็จะถูกส่งไปที่กรุงเทพ
ค่ะ
แล้วก็ทหารก็จะมาปราบ แต่พอมาปราบก็ช้าไปแล้วค่ะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นข้าหลวงคนแรก หรือว่าข้าราชการที่ถูกส่งมาอยู่ศาลากลางสถานีตำรวจ โรงพยาบาลไปรษณีย์ล้วนแล้วแต่โดนฆ่าให้เหลือเฉพาะแค่หัวทั้งหมดเลย
อืม
ดังนั้นก็จะเป็นการไต่สวนสืบสวน
อื
จนเป็นที่มาว่าธิดาของท่านอยู่เบื้องหลัง
ม อืม
เจ้าหลวงท่านเกรงอาญาที่ไม่ได้ช่วยเหลือข้าราชการที่มาจากส่วนกลาง
ค่ะ
เพราะตอนนั้นครอบครัวของท่านก็ตกอยู่ภายใต้อำนาจของกบฏงิ้วก็คือโดนเงี้ยวข่มขู่ไว้เหมือนกัน แต่ท่านไม่รู้ว่าตอนนั้นธิดาของท่านอยู่เบื้องหลังไงคะ
ค่ะ ธิดาของท่านเอง
ค่ะท่านก็เลยต้องรับผิดชอบโดยการลี้ภัยไปอยู่ที่ลาวค่ะ ตอนไปไม่ได้แอบค่ะตอนไปไม่ได้แอบหนีไปนะคะ
ตัวธิดาค่ะ ค่ะ
ก็จะเป็นขบวนช้างที่ทางสยามจัดให้แบบยิ่งใหญ่เลยค่ะ
อ๋อ
ส่งให้ท่านไปอยู่ที่ลาว เพราะสมัยอดีตแพร่จะอยู่ในล้านนา ส่วนล้านช้างก็คือลาวเป็นบ้านพี่เมืองน้องกัน
ค่ะ ค่ะ
พอไปอยู่ที่ลาวรัฐบาลฝรั่งเศสก็จะให้เงินเดือนกินด้วยค่ะเดือนละ100
อืม
ดอลลาร์ แล้วท่านก็จะไปมีครอบครัวใหม่อยู่ที่นู่นด้วย
อืม ค่ะ
แต่ว่าอยู่ได้7 ปีก็จะถึงแก่พิลาไลย ส่วนเจ้าบุญชื่น โทษในสมัยอดีตก็คือถ้าทำความผิดขนาดนี้ค่ะ ต้องประหารชีวิตเจ็ดชั่วโคตร
อืม
นับตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายมาจนถึงลูกหลานเหลนโหลนเลย
ค่ะ
ท่านก็เลยชิงทำอนันตวิบากกรรมในการกินยาพิษฆ่าตัวตาย
ทั้งหมดเลย
เฉพาะเพียงแค่ธิดาองค์ที่สองค่ะ เพราะธิดาองค์อื่นก็จะออกเรือนแยกย้ายไปอยู่ที่อื่น ก็จะไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องหรือว่ามีส่วนพัวพันในเรื่องนี้ค่ะ
อ๋อ ระหว่างที่ทางเจ้าเวียงชื่นฆ่าตัวตายเนี่ยเจ้าพ่อเนี่ยก็ยังไม่ได้ สิ้นใช่ไหมคะ
ไม่สิ้นค่ะ แต่ก็ออกจากแพร่ไปแล้วค่ะ
คือสมัยก่อนการสื่อสารก็ไม่ก็อาจจะแบบไม่ได้ค่า
ก็ไม่ได้กลับเข้ามาอยู่ ใช่ ใช่ค่ะมันไม่ได้รวดเร็วอะค่ะ
ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่น พระบรมราชโองการจากในหลวงรัชกาลที่ 5 ที่ถูกส่งมาจากกรุงเทพเนี่ย
อืมตอนสมัยนั้น ค่ะ
ต้องการจะอภัยโทษให้เจ้าบุญชื่น
อ๋อ
เพราะก็ถือว่าเป็นบุคคลที่เคยเห็นหรือว่าไปมาหาสู่กัน
อย่างน้อย
แต่ก็ไม่ทันแล้วอะค่ะ
อืม
ท่านก็จะทำอนันตวิบากกรรมกับสามีของท่าน
อ๋อ ท่านก็ แกร่งมากเนาะผู้หญิงด้วยเนาะ
ค่ะ ค่ะถ้าเป็นเหตุการณ์ที่อยู่ในล้านนาก็จะถือว่าท่านเป็นวีรสตรีนะคะ
เออ
หรือว่าเป็นหญิงแกร่ง
ค่ะเขาจะยกย่องอืมอืม
เพื่อที่ปกป้องบ้านเมืองของตัวเองไม่ให้เป็นเมืองขึ้นของใคร
อืม
แต่เนื่องจากมีความคิดทันสมัยไปหน่อยค่ะ
เออเออเข้าใจค่ะคงอืม
ก็เลย อาจจะถูกฝรั่งเขายุ แยมาด้วยหรือว่ายุ
ท่านไปได้รับการศึกษามาจากเมืองนอกด้วยเนาะ
ใช่ค่ะฝรั่งค่ะ ก็เลยทำให้ไม่ยอมเป็นเมืองขึ้นนะ อะไรประมาณแบบนี้ค่ะ
อืม
เรื่องอะไรจะไปยอมกับสยามค่ะ
อยาก จีอ๋อ
แต่หลังจากที่ปราบกบฏงิ้วที่แพร่และที่แพร่แล้วน่านเชียงใหม่ลำพูนลำปาง ก็ยอมเข้าร่วมกับสยามทำให้พวกนี้มีนะหมดเลย
ค่ะ
แต่แพร่ไม่มีนะ
นะ อืมอืมแค่ไม่มี
ค่ะ ก็เลยเป็น ก็เพราะว่าเป็นธิดาของท่านนะคะ
อืม
ก็คืออยู่เบื้องหลังของเหตุการณ์ร้ายๆในครั้งนี้ค่ะก็เลยทำให้แพร่ไม่มีณแพร่
ค่ะ อืม อืมคือ
ข้างล่างก็จะเป็นประวัติศาสตร์อย่างที่ท่านเห็น
อืมคือช่วงนั้นน่ะถ้าไม่เลือกต้องเลือกที่จะเป็น
ใช่ค่ะ
อาณานิคมกับใครสักเพราะทุกคนต่างก็มุ่งหวังดะ
ใช่ค่ะ
ล้านนาใช่ไหมคะทั้งหมด
ใช่ค่ะ ตอนนั้นทรัพยากรป่าไม้เยอะมากท่านเห็นรูปข้างหลังไหมคะแม่น้ำกว้าง
เยอะมาก ค่ะ
4 กิโลเมตรนะคะ
ค่ะ
แทบจะไม่เห็นแม่น้ำยมเลยอะค่ะ
อ่า
เต็มไปด้วยแม่น้ำสักค่ะ
มีแต่ซุง
มีแต่ท่อนซุงทั้งหมดเลยอะค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ถ้าใครจมลงไปแล้วไม่ได้ขึ้นมาแน่ เพราะว่าแต่ละต้นก็ขนาดใหญ่แบบข้างหลังท่านนี้เลยอะค่ะ
ค่ะ เยอะ อืม
ซุงทับใช่ไหมครับ
ค่ะซุง
อืม
แล้วตระกูลที่ตกทอดมาถึงปัจจุบันเนี้ยที่สืบสานคือตระกูลอะไรของ
มีอยู่ค่ะค่ะ
ยังมียังอยู่ยัง
แพร่เนี่ย
อ่า
มีลูกหลานอยู่ไหมคะ
เอาเอาที่ดังๆเลยก็จะเป็นนามสกุลเทพวงศ์ค่ะ
ที่ ครับ เทพวงศ์
ล่ำซำสลุตานนท์
ล่ำซำ
ล่ำ
ค่ะ
อ๋อ
ซำด้วย
วงคถา
ล่ำซำด้วย
อืม
อ๋อล่ำซำนี่ก็คือสืบสานมาจากเจ้าเมืองแพร่
วงวันค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
วังซ้ายวังขวาหน้าน่านวังหน้าความจริงแล้วจะมีวังหลังแต่วังหลังเนี่ยเป็นบรรพบุรุษที่เอาตรงๆเลยค่ะที่ขาดมากเลยค่ะหลังจากที่ทหารจากกรุงเทพมาปราบกบฏงิ้วกลัวว่าลูกหลานของตัวเองจะโดนประหารเจ็ดชั่วโคตร
นะ นะอืม อืม อืม
อพยพครอบครัวไปอยู่ที่อื่นปัจจุบันก็เปลี่ยนเป็นนามสกุลวังตะวัน
อืม มีหก
พวกนี้เขาก็จะรู้กันค่ะว่าเป็นนามสกุลเป็นต้นตระกูลที่เชื้อสาย
อืม อืม
อืม
แบบไม่ได้รักจังหวัดอะไรเลยไม่ได้รักประเทศตัว
อืมอืม
นี้ค่ะ
เก่าเลยอะไรมาแบบนี้ค่ะ
อืม อืม
ที่นี่ก็จะมีเรื่องราวเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นการลงเวทมนต์คาถา
อืม
ไม่ว่าแต่ข้างบนไม่มีอะไรนะคะข้างบนจะเป็นเหล่าเทวดาหรือว่าเจ้าที่เจ้าทางแต่ถ้าเป็นข้างล่าง
อืม
อยากโชคดีก็เสี่ยงโชคเอาค่ะก็บอกกล่าวกับท่านถ้าคนไหนวาสนาหรือว่าถูกใจถูกตาท่านท่านก็จะอำนวยพรหรือว่าอำนวยโชคให้อะไรมาแบบนี้ค่ะ
อืม คือสงสัยว่าการเป็นอยู่แบบว่าไอ เป็นข้างล่างเป็นคุก
ค่ะ
เนี่ยก็คือสมัยที่เจ้าหลวงยังอยู่ที่นี่แหละใช่ไหมคะก็ปกครองกันอย่างนั้นเป็นสมัยโบราณคือ
ใช่ค่ะ ใช่
เป็นไพร่มี
จะมีวิธีการลงโทษใต้ถุนบ้านตัวเองนี่แหละอย่างเงี้ย
อืม
ใช่ไหมคะ
วิธีการลงโทษในสมัยอดีตนะคะเราจะลงโทษข้างนอกให้เห็นกันเลยค่ะ
หรือ อ๋อ อ๋อแต่นี่เป็นแค่คุก
โบยก็คือโบยตีก็คือตี
แบบ
อ๋อ
ข้างล่างเป็นที่คุมขังก่อนที่จะ
แบบ
อ๋
ประหารชีวิต
ค่ะ
แล้วอย่าลืมนะคะ
อ
เหรอ
นักโทษในสมัยอดีตไม่ใช่นักโทษธรรมดาอย่างเราไปขโมยของนะคะ
ค่ะค่ะค่ะ
นักโทษใน
อืม
เวทมนต์
สมัยอดีตสามารถหายตัวได้
อ๋อ
อืม
และที่สำคัญ
มี
แล้ว
ฟันไม่เข้าแทงไม่เข้า
ค่ะ
ดังนั้นเขาต้องถูกควบคุมตัวแล้ว
เข้ามาในนี้
เหรอคะ
ก็คุมขังอยู่ภายใต้
เพื่อที่เวทมนต์มันหมด
อ๋อ
อาคารหลังนี้
อืมอ๋อ
อ๋อ
เท่านั้น
เหรอแล้วเวท
เวทมนต์
วิญญาณหรือว่าความ
มนต์จะหมดเลย
อืม
สามารถเขาก็จะไม่สามารถแสดงอิทธิฤทธิ์อะไรได้
อืม อืม อืมอ๋ออืม
ที่นกพูดมันก็จะมีหลักฐานแต่ละจุดก็คือเป็นแผ่นที่เขาลงคาถาอาคมไว้ซึ่งในสมัยอดีตคนธรรมดาอย่างเราก็ทำไม่ได้
ค่ะอืม อืม
บางส่วนถูกทาสีใหม่ทับไปแล้วแต่
อืม
อืม
บางส่วนที่เห็นอยู่ก็จะเป็นแผ่นที่เป็นโลหะ
อืม
มีไหมยังเห็นอยู่
มีแบบลงโทษผิดคนบ้างไหมคะ
ยังมี ยังมีอยู่ค่ะ
อืม
ลงโทษผิดคนนี่นกคิดว่าคงไม่มี
แบบ อืมยาก
เดี๋ยวนกจะพาไปดูประตูหลักซึ่งเป็นหัวใจของคุ้มเลย ถ้าสมมุติว่าตอนนี้นะคะมีคนเล่นของมา
อืม
ค่ะ
ไม่ว่าใครจะพากุมารมาก็ช่างขึ้นข้างบนไม่ได้ค่ะ
ค่ะค่ะอืมอืมอืม อืม
อ๋อเหรอ
กุมารก็จะร้องไห้หาพ่อหาแม่อยู่แต่ข้างล่างเนี่ยค่ะ
อ๋อเหรอ
อืม
เพราะว่า
ไม่น่ามีใครมา
ของ
ตายตายตาย
จะมีไม่มีอะ
ถ้าขึ้นไปข้างบนทุกคนก็จะเป็นคนธรรมดาหมดเลยเพราะว่าจะไม่สามารถขึ้นไปทำอันตรายใดๆกับท่านได้ทั้งสิ้นแล้วก็กว่าที่จะขึ้นไปเข้าเฝ้าท่านได้ในสมัยอดีตก็ยากมาก
อืม อืม
รถ
แล้ว นะคะ องค์สมเด็จพระเทพรัตนราชทานมาให้เรานะคะเป็น
ครับผม
อืม
คุ้มดีเด่นก็คือการอนุรักษ์แล้วก็สถาปนากรรมด้วยแต่สังเกตดูเนี่ยค่ะประตูตรงนี้
อื ค่ะ
แล้วก็เห็นแผ่นป้ายตรงนั้นไหมคะ
แต่ป้ายอะไร
ที่สี่พับนะครับช้างสี่พับ
ตรงไหนฮะ
เล็กๆนั่นใช่ไหมเล็กๆสีทับ
อ๋อตรง
อันนี้จะเป็นหัวใจหลักของคุ้มเลยค่ะ
อะไร
อ๋อตรงนี้นะฮะ
ใช่ค่ะเป็น
แล้วมีตรงเดิมใช่ไหมครับแล้วตรงนั้นมีไหมทางขึ้นที่
ค่ะ
อืม
ขึ้นกัน
อ่ามีค่ะ
อืม
มีอยู่ค่ะแต่อันนี้จะเป็นหัวใจหลักเลย
อืม
อ๋อตรงที่โดนทาสีทับตรงกลางเหรอ
ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็จะเสด็จพระราชดำเนินโดยเส้นทางนี้นะคะ
อืมค่ะ
แขกผู้ใหญ่ราชวงศ์จักรีจะเสด็จพระราชดำเนินขึ้นเส้นนี้หมดเลย ถ้าเพื่อความเป็นสิริมงคลเราก็ขึ้นลงใหม่ก็ได้ค่ะ เพื่อความเป็นสิริมงคล
แสดงว่าเนื้อแท้จริงแล้วรัชกาลที่ห้าท่านเสียพระทัย
เนาะ
เสียพระทัย
ก็มันก็ต้องรวบอะค่ะ ถ้าไม่รวบฝรั่งเขาก็จะยึดเอาบ้านเมืองของตัวเองหรือว่าดินแดนของตัวเองไป ก็เลยต้อง ทำกันอย่างใดอย่างหนึ่ง
จริงๆท่านก็จะใช้วิธีเดียวกับเชียงใหม่คือ
ค่ะใช่ค่ะดอง
ดึงลูกสาวมาดองกันแต่ปรากฏว่าเจ้าเวียงชื่นไม่ยอม
แต่เจ้าเวียงชื่นไม่เอา ใช่ค่ะเจ้าเวียงชื่นไม่เอา
เพราะว่าท่านก็มีการศึกษาท่านก็ไปเรียน
ใช่ค่ะท่าน
แสดงว่าเต้าเบียงชื่อนี่ถือว่างามที่สุดในบรรดาลูก
ทันสมัย
ลูกลูกหกคนข้างบนนกว่าเจ้าเวียงชื่นเด่นที่สุดนะคะสวยแล้วก็เก่งแล้วก็มีความมั่นใจสังเกตดูตอนท่านถ่ายรูปอะค่ะท่านก็จะมองกล้องแล้วก็ action เต็มที่หรือว่า act ท่าเต็มที่เลยแตกต่างจากคนอื่นก็จะไม่มองกล้อง
อืม อืม
บางคนก็จะหน้าตาแบบเศร้าๆไม่ค่อยมีความมั่นใจประมาณนั้นหรือว่าขี้อายนะคะ
อ่า อืม
อืม
ถ้าเราเข้าไปข้างในชั้นใต้ดินไม้แต่ละแผ่นห้องแต่ละห้องก็จะมีการทำพระคาถาสะกดวิญญาณเอาไว้
อ๋ออ๋อ
ก็จะเป็น มันเป็นความเชื่อของคนที่นี่แต่สมัยอดีตมีจริงๆนะคะ
ค่ะอืม
กว่าพกาหม่องหรือว่าสลาโปชัยจะตายก็ทหารที่มาจากกรุงเทพก็หลายพันคนนะคะที่ถูกฆ่า
แล้วเขาเป็นอะไรตายคะสองคนนั้นน่ะ
ผลสุดท้ายก็โดนแก้เผ็ดค่ะเหมือนในหนังเลยค่ะ
อืม
ก็จะถูกกลอุบายของฝ่ายตรงข้ามก็คือใช้ผ้าถุง
อ๋อ
ขว้างข้ามหัวเสร็จแล้วก็โดนมีดแทงตายหรือว่า
เสื่อมเลยอืมอ๋อ
คาถาเสื่อมก็จะโดนฆ่าตายนั่นเอง
อืม ค่ะ ผ้าถุงเนาะ
ยังไงก็ยังใช้ได้อยู่นะชายผ้าถุง
โอ้แล้วไม่มีใครรู้เคล็ดลับตั้งแต่แรกเนอะ
ค่ะ
คือปล่อยให้ฆ่าใครๆได้ตั้งเยอะเนี่ย
ใช่ค่ะแต่ที่นี่ก็คือวิเศษสุดๆเลยก็คือมีแผ่นพวกนี้ค่ะสำหรับป้องกันคนที่
ค่ะ
เหมือนที่เหงียน
คิดที่จะเข้ามาทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายใช่ค่ะ
อืม โอ้ แต่ ขึ้นยอมขึ้นกับเจ้าเวียงชื่นใช่ปะ
ก็เพราะว่าถูกว่าจ้างมาไงคะท่าน
เจ้าเวียงชื่นคุมอยู่ ใช่ไหม
ถูกว่าจ้างมาจากพม่าเลย
เจ้าเวียงชื่นนี่ สุด
คือเจ้าเวียงชื่อนี่แสดงว่าเป็นเจ้าหญิงที่พูดง่ายคือคุมผู้ชายแหละคุมนักเลงแหละ
อืม
ถ้าผมฟัง
ขนาดกับสลานี่ยังแบบยอมอ่ะ
ความจริงแล้วแม่เจ้าบัวไหลเป็นเชื้อกษัตริย์พญามังรายซึ่งเป็น
โพสต์ YouTube
อ๋
เชื้อที่
นี่10 กว่านาที
อ
เชียงใหม่แต่ถูก
นี่ได้นะ
อ๋อ
พม่าตีทัพแตกก็เลยทำให้เชื้อกษัตริย์แยกแบ่งแยกกันไปแล้วก็ไม่มีกษัตริย์ขึ้นครองอาณาจักรล้านนา
อืม อ๋อ อืมค่ะ
แล้วก็ท่านลี้ภัยมาจากพะเยาแล้วก็มาอยู่ที่แพร่
อืม
ความจริงแล้วก่อนที่เมืองแพร่ก่อนที่เจ้าหลวงองค์นี้จะได้ขึ้นเป็นเจ้าผู้ครองเมืองแพร่เขาจะยกเจ้าเวียงชื่นก่อนนะคะเพราะท่านมีศักดิ์สูงกว่าก็คือเป็นลูกของกษัตริย์พญามังราย
อ๋อ อ๋อ
หล่อมั้ย
พอยกท่านขึ้นปุ๊บหลังจากนั้นก็ต่อด้วยเจ้าหลวง
ขึ้นกล้อง พระเอกอะไร
งาม
เช
การ
อ๋อ
เกวาร่า
ปกครองในสมัยอดีตปกครองโดยผู้หญิงแต่ขาดผู้ชายค่ะเพราะว่าจะเป็นยุคของกษัตริย์จีนก็คือ
อืม
ซูสี
ดูสีไทยเฮา
ใช่ค่ะดังนั้นเจ้าเวียงชื่นก็น่าจะ ได้แม่มาเยอะ
ก็เหมือนผู้มีพลังอยู่
ใช่ใช่ใช่
อำนาจเบื้องหลังตัวจริง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ก็สันนิษฐานว่าปกครองโดยผู้หญิงแต่ขาดผู้ชาย
มือที่มองไม่เห็น เข้าใจ
เหมือนควีนอลิซาเบธ
เออ
อืม
ค่ะ
อืม
เมื่อกี้พี่อ้อยสงสัยอะไรนะ แหนมคนเหรอไม่ใช่ที่ถามข้างใน
อืม อืม
หรือช่องส่งอาหาร
อ๋อใช่ใช่ข้างบนส่งลงมาแล้วข้างล่างมี ส่งขึ้นไปไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะอันนั้นจะเป็นที่ฝรั่งเศส
อ๋อข้างบนส่งลงมา
ช่องมันจะใหญ่กว่านี้แต่ที่นี่จะเป็นช่องสำหรับให้คนข้างบนส่งเศษ
อืม
ส่งอย่างข้างบนส่งอย่างเดียวเป็น
อาหารลงไปให้ทาส ค่ะถ้าตอนกลางวันจะถูกนำไปเป็นแรงงานขุดพลอยที่เด่นชัยบ้าง
อืม
บางส่วนก็จะถูกไปทำไม้พอถึงกลางคืนปุ๊บโดนล็อกแข้งล็อกขาแล้วก็เอาไปขังไว้ข้างล่างตรงนี้ค่ะแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเชลยศึก
อืม อืม
ก็เลยต้องทำแบบนี้ไว้แล้วก็อย่างที่นกบอกเหตุผลก็คือต้องควบคุมไว้ข้างใน
อืม
ใต้คุ้มเจ้าหลวงเท่านั้นถึงจะอยู่ได้ถ้าไปขังไว้ที่อื่นมาเปิดอีกทีหนึ่งเหลือแต่กรงเปล่า
อืม
หรือว่าเหลือแต่ห้อง
หายตัว
หายตัวหายตัวได
เปล่าๆหาตัวไม่เจออะไรประมาณแบบนี้ค่ะก็
้
แล้วผมเมื่อกี้ผมลืมดูไปว่าไอ้ช่องส่งอาหารมันจะอยู่ตรงกับโต๊ะทานอาหารหรือเปล่า
เลย
ไม่
ที่โต๊ะทานอาหารหรือว่าห้องนี้ค่ะ
เอาที่อยู่ตรงนู้นใช่ไหม
อันนี้จะเป็นห้องส่งอันนี้จะเป็นห้องเก็บเงินของท่านนะคะ
ส่งเงินมีส่ง
อ๋อ
ค่ะ
เงินอัน
มันมี
อ๋
ใช่
หนึ่ง
ส่งเงินช่อง
ค่ะ
ส่งเงิน
นึงแล้ว
อ
อันหนึ่งอาหาร
ก็ห้องทางริมนี้
ค่ะ
ด้านนี้อาหาร
อยู่อีกห้อง
แล้วก็ถ้าเป็น
ด้านนี้
นึง
ตรงกลางห้องนี้จะเป็นคุกมืดมันจะมีช่องสำหรับหย่อนตัวนักโทษลงไป
อ่
อ
นักโทษ
า
ืม
ก็จะเป็นนักโทษที่อยู่ในระหว่างการประหารชีวิตแต่ไม่เกิน2 วันแล้วก็ถามว่าเขาจะเสียงดังเขาจะร้องไห้ไหมคนร้องไห้ในสมัยอดีตมีค่ะแต่เสียงดังไม่ได้ถ้าเสียงดังปุ๊บก็จะตายในห้องเลยดังนั้นที่นี่นะคะไม่ว่าจะเป็นผู้ว่ารวมจะถึงตัวนกด้วยแหละนกอยู่ที่นี่มา2
อืม อ๋อ
ปีกว่า
ได้ยินไหม
ค่ะเดี๋ยวเรากำลังจะบอก
ตอนนั้นนะคะเป็นเทศกาลที่ เขาเรียกว่าเป็น low season นะคะ
โทษโทษโทษ
คุ้มเจ้าหลวงปิด2 ทุ่มค่ะนกก็นั่งอยู่ประมาณทุ่มครึ่งก็พิมพ์คอมพิวเตอร์ไปด้วยเป็นงานวิจัยรับงานวิจัยมาทำพิมพ์ไปพิมพ์ไปก็มีเสียงคนร้องไห้
อืม
เราก็ว่าที่แถวนี้ถ้าดึกๆไม่มีใครกล้ามาค่ะเพราะเขารู้ว่าผีดุประกอบกับเป็นบ้านพักผู้ว่าด้วยก็ออกมาดูว่า
อืม อืม
มีใครมาทะเลาะกันที่นี่หรือเปล่า
อ๋ออืมอืม
ก็ดูแล้วเสียงมันก็เงียบไปนะคะก็ลงมานั่งอีกครั้งหนึ่งสักพักหนึ่งก็ได้ยินอีกครั้งหนึ่งแต่ครั้งนี้ไม่ใช่แค่10
อืม
วินาทีค่ะได้ยินประมาณ
เหรอคะ
30-40 กว่าวินาทีใช่แล้วล่ะไม่อยู่แล้วล่ะค่ะ
อืม โอ
นกก็เลยปิด้คอมเก็บโต๊ะหลังจากนั้นมาก็จะอยู่ข้างล่างก็จะไม่ได้ยินเสียงอะไรแต่ที่แปลกอยู่อย่างหนึ่งก็คือจะมีรอยเท้าที่เป็นน้ำแล้วก็ปรากฏอยู่ในห้องนี้ค่ะห้องนี้ในสมัยอดีตที่เป็นห้องจัดแสดงของใช้โบราณเป็นห้องที่ใช้ควบคุมตัวครอบครัวของเจ้าหลวงระหว่างที่นำตัวไปสอบสวนข้างบนนะคะแต่ในประวัติศาสตร์ไม่ได้มีบอกว่ามีคนตายหรือเปล่า
อ๋อ อืม อืม
แต่ทำไมจู่ๆมันถึงมี รอยที่เป็นแบบรอยเท้าแล้วก็เป็นน้ำไงคะ
อืม
ซึ่งมันก็แปลกนะคะเพราะว่าเช้าๆมาเลยเปิดคุ้มเลยเนี่ยมันไม่น่าจะมีอะค่ะ
อืม
อืม
ถ้าสมมุติมีนักท่องเที่ยวมาถือแก้วมันก็จะ เหมือนกับหยดน้ำ
ค่ะ
ซึ่งที่นี่ห้ามเอาน้ำขึ้นไปอยู่แล้วแต่เช้าๆมานี่คือเป็นไปไม่ได้เลย
อื
ก็พูดแล้วก็น่าพิศวงอยู่เหมือน
บ่อยใช่ไหม
เดี๋ยว
กัน
อืม
ผมขอย้อนถามตรงอันนั้นอีกทีหนึ่งห้องที่ว่าฆ่าหลวงหรืออะไรนะที่ว่าตาย29 ศพอ่ะ
ค่ะข้างบนนี้
27 27
อืม
27 นี่คือมีใครบ้างอะ
ใช่ไหมคือฆ่าตัวตายหรือว่าอะไรนะฮะ
ฆ่าตัวตายค่ะจะเป็นธิดาองค์ที่สองของท่านกับสามีซึ่งเป็นบุตร
ครับ
อืม
ชายของเจ้าเมืองน่านค่ะแล้วก็อีก25คนเป็นมหาอุปราชหรือว่าอุปราชซึ่งก็คือลูกเมียน้อย
คนใกล้ชิด อ๋อ
ลูกเมียน้อยเขาจะ
อืม
อืม
เรียกว่ามหาอุปราชหรือว่าอุปราช
อ๋อ
อืม
ทั้งหมดเลยสันนิษฐานว่าเข้าร่วมด้วยทั้งหมด
ครอบครัวเขาอืม
ค่ะ
ก็เลยฆ่าตัว
อืม
เพราะว่าพวกนี้ต่างก็จะมีผลประโยชน์ตอบแทนไงคะ
ตาย
อืม
ยกตัวอย่างมหาอุปราชท่านนี้ก็จะไปดูเกี่ยวกับการเก็บภาษีของชาวต่างชาตินะ
อืม
ไปดูเกี่ยวกับการเก็บภาษีการค้าฝิ่นนะ
อืม
อืม
ค่ะก็เฮ้ยนี่นะ
คิดร่วมกัน
กรุงเทพนะเขาจะมายึดบ้านเมืองเราเขาจะเอาด้วยกันกอ
อ๋อ
หน่อเขาวางแผนจี้จี้หน่ออะไรประมาณแบบนี้ค่ะพอเงี้ยวเข้ามาปล้นบ้านเราโหคืนที่25นะเตรียมตัวพาครอบครัวหนีเพื่อความปลอดภัยอะไรประมาณแบบนี้ค่ะ
อืม อะไรที่พอ อืม อืม
อย่างเจ้าหลวงก็เหมือนกันเพราะว่าตอนที่เงี้ยวมาปล้นท่านก็พาครอบครัวหนีเข้าป่าเหมือนกันแ
อืม
อืม
ต่ก็จะเป็นเจ้าวิงชีพที่ให้กลอุบายให้พวกงิ้วอัญเชิญท่านออกมาแล้วก็ให้คำมั่นสัญญาว่าจะไม่ทำร้ายคนแพร่แล้วก็จะไม่ทำร้ายครอบครัวท่าน
อืม อืม
แล้วก็ให้ท่านอยู่แต่ที่นี่นะหรือว่าเป็นหูติดตามท่านไม่ให้ออกไปรู้ว่าคนที่ถูกส่งมาจากกรุงเทพแบบ
อืม อืม อืม
โดนฆ่าตายไปกี่คนอะไร